ครับ สวัสดีครับเคนตะครับ สวัสดีครับ
เคนตะและหนุ่มหล่อคนสุดท้าย
สวัสดีครับเขื่อนครับ
ไม่ใช่แล้วค่ะ
โทโมครับผม
โทโมนะคะ เขื่อนป๊อปปี้ จองเบ เคนตะ และก็โทโมนะคะห้าหนุ่มหล่อถูกไหม อะไรเนี่ยผิดเหรอ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วแล้วทำไม พี่เลยบอกว่าผิดเลยอ่ะมาสอบถามกันนิดนึงมาฟิวเจอร์บ่อย ใช่ไหมคะอวยพรนิดนึงค่ะในปีนี้ครบรอบ 16 ปีแล้ว
ได้ครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับ ฟังก่อน ครบรอบ 16 ปีเนี่ยก็
น้องคะ
น้องวิกนี่สุดยอดจริง จริงๆ สุดยอดมากคือว่าห้างก็อายุเยอะนะครับ แต่ว่าตัวตึกเนี่ยเมื่อกี้เข้ามาก็อย่างที่บอกมาบ่อยๆนะผมยังใหม่อยู่เลย แล้วก็พวกเราก็มางานเขาดาวน์บ่อย แล้วก็เคยมางานครบรอบปีที่ 15มั้งครับปีที่แล้วด้วย
ค่ะ
ก็สุดยอดมากครับ ก็หวังว่าจะได้มาปีที่ 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
ครับผม
ตลอดไปเลยว่างั้นนะคะ
ใช่ครับ
ป๊อปปี้ล่ะคะ อวยพรหน่อยค่ะ
ครับผมก็
พูดได้ไหมเนี่ย
พูดได้ครับ
พูดได้
ครับผมก็ Happy Birthday นะครับแล้วก็ ขอให้ โชคดีนะครับ
ค่ะ
โชคดีครับ
โชคดีครับ
ตกลงยังไงเนี่ย
จองเบดีกว่าจองเบวันนี้
จงเบครับ
เบว่านะครับที่นี่เนี่ย
นี่วันนี้โดนศิลปินแกล้ง
ชื่อผมมันยาวผมชอบแทนตัวสั้นๆ ก็คือว่าเบว่านะครับ เบมาเดินที่นี่ทีไรเนี่ย
อันนี้จองเบ
พี่ครับ
อันนี้ป๊อปปี้
อันนี้คือเขื่อนป๊อปปี้
ป๊อปปี้
จงเบ
อันนี้เขื่อน อย่าหลอกค่ะอย่าหลอก อันนี้เขื่อนค่ะ อันนี้ จองเบ อันนี้ป๊อปปี้ เคนตะและโทโม แหม เราก็แกล้งโง่ เชิญค่ะป๊อปปี้
ครับผม ก็ยังไงนะก็ขอ Happy Birthday ที่นี่แล้วกันนะครับ ขอให้ คนที่เดินที่นี่นะมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็น่ารักอย่างนี้มีของฝากมาให้ด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคน เป็นที่ขอให้ที่นี่เป็นที่รวมตัวของวัยรุ่นที่ดีอย่างนี้ตลอดไปครับ
จ้า โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะยืนใกล้เคนตะบ้าง เคนตะค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ Happy Birthday Future Park Rangsit นะครับ และขอให้ Future Park Rangsit เนี่ยอยู่กับพวกเราไปนานๆครับ อยู่เคียงข้างไปตลอดไปครับ
นี่และสุดท้ายโทโมค่ะ
เย้
ครับผมก็ฟิวเจอร์พาร์คนะครับก็ครบรอบ 16 ปีแล้วนะครับ ก็ขอให้พนักงานทุกคนที่ฟิวเจอร์พาร์คนะครับสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขมากๆครับผม
โอ้โห ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยเขาพูดอ่ะ
ขอ3 วิขอ3 วิ
ฟังรู้เรื่องไหมอีกรอบได้ไหม
เออ
เออ
ครับผมก็
หยุดก่อน หยุดก่อน ให้เขาพูดบ้าง
ครับผมก็ฟิวเจอร์พาร์คนะครับก็ครบ 16 ปีแล้วนะครับ ก็ขอให้พนักงานทุกคนที่นี่นะครับมีความสุขครับผมสุขภาพแข็งแรงครับ
จ้า
โอ้ เกาะกลุ่มด้วย
สุดยอดเลยอ่ะ ก่อน
ขอถามอะไรแฟนคลับหน่อย
ถามเลยคะ
ทำไมอาเฮียสองคนนี้ได้หมีสองตัว มีหมีแดงหมีขาว แล้วทำไมสามคนนี้ไม่มีหมีบ้างอ่ะ
อันนี้เขาได้
เห็นไหมเขาก็มีหมี หมีอะไรอ่ะ เห็นหมีเขาไหมล่ะ ไม่เห็นหมี
อุ้ย โอ้โห แรง มาถามถึงสเปคสาวของเขื่อนบ้างชอบสาวแบบไหนคะ
ได้ครับ ชอบคนที่ใส่วิกออกแนวหน่อย วิกเป๋ๆอ๋อไม่ครับชอบคนที่เป็นตัวของตัวเองครับผมแล้วก็ต้องแต่งตัวเก่งๆด้วยครับ
ค่ะ นี่ชอบคนมีอายุไหมคะ
ไม่ค่อย
ขอบคุณค่ะ จบไปเราไม่คุยด้วยวางสายแล้วนะ
โอเคครับ ป๊อปปี้
จองเบ
ครับผม
สเปคสาวเป็นแบบไหนคะ
แปลว่าอยู่ข้างๆครับ
นี่
ไม่ตรงคำถาม ตอบไม่ตรงคำถามครับ
ตอบไม่ตรงคำถามชอบผู้หญิงลักษณะแบบไหนชอบสาวไทยไหม
ชอบแบบอยู่ข้างหน้าครับ
สเปค
ก็สำหรับคนที่ให้กำลังใจ
อ๋อ
ครับผมก็แฟนคลับ
ชอบสเปคคนที่ให้กำลังใจ
ชอบงานแฟนคลับนะครับผม
ชอบแฟนคลับด้วยนะคะ
ครับผม
โอเค สลังเฮโยนะ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะมา ป๊อปปี้คะสเปคสาว
ครับผมก็ชอบคนยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีครับ
หรอโอ้โหพี่นี่หัวเราะทั้งวันเลยอ่ะ อันนี้ออกแนวบ้าใช่ไหม
ใช่
แหมชอบ เคนตะล่ะคะสเปคสาว
ครับสเปคสาวเคนตะก็ น่ารักนะครับ แล้วก็สวยด้วยครับ แล้วก็ต้องเซ็กซี่ด้วยครับผม
ค่ะ โอ้ อันนี้มีครบเลย
อ่า
ชอบไหม
ขอคิดดูก่อนนะครับขอโทษทีครับ
ขอคิดดูก่อนมาถึงโทโมค่ะสเปคสาว
ก็ที่จริงเป็นคนไม่มีสเปคครับผมก็คิดว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยน่ารักคนละแบบครับผม
นี่ ผู้หญิง
<laughs> มีหมีแล้ว
เอาล่ะ วันนี้นะคะก็สนุกสนานกันเต็มที่นะคะ1 ชั่วโมงเต็มนะคะกับ5หนุ่มหล่อวง K-OTIC ค่ะสุดท้ายนี้ฝากผลงานไว้หน่อยค่ะ
ครับผม ตอนนี้นะครับพวกเราก็มีผลงานนะครับ มีเพลงใหม่ล่าสุดไม่มีเธอไม่อยากหายใจนะครับ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเพลงใหม่ออกมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามได้ที่ iloveprince.com ครับผม
โอเคก็อย่าลืมนะคะใครเป็นแฟนคลับก็ติดตามนะคะกับ5หนุ่มหล่อ K-OTIC